วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
ฮาพลาซ่า ตอนทัวร์ลงคงรวย
ก็หลงรักเธอมาแล้วสุดตั้งนานวันไหนจะได้เป็นแฟนสักที จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มีมีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจ
ชัดชะ
ตกหลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร ไปหมู่ที่ใดก็ยังไม่เห็นเธอห่วงหาโอ้ยแทบบ้า ปวดอุราเมื่อไรเธอจะรักกันเอ้ย
เอ๊ะสุดยอดเอ้ยเชียบ
เออะไรเออะไรเออะไรจัดลงจัดร้านเสร็จแล้วไอ้กัส
นี่เสร็จแล้วแต่ว่า
แล้วไปยืนร้องเพลงอะไรกับใครเขาอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
อุ้ยสวยน่ารักเลยอ่ะ
สวยดิพี่เสียงดีด้วย
ขอบคุณจ้า
อุ้ยสำเนียงนี้คนสุพรรณปะเนี่ย
เออไม่ใช่
แล้วคนที่ไหนอ่ะ
คนสุมื่น
เฮ้ยผมอยู่สุแสน
เฮ้ยแบบนี้ก็ต้องเจอตาหนู
ตาพี่อยู่ไหน
สุสาน
ตาเขาตายแล้วอะ
น้องนี่เป็นคนตลกนะเนี่ยแม่ค้าคนเนี้ยน่ารัก
อุ้ยพูดถึงตลกหนูชอบดูตลก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เรียกให้มาเลยมาไหมอ่ะ
ชอบพูดชอบคุยจ้ะ
โอ้ อันนี้อยากเล่นมุกอะไรนะถามเขาได้เลยเนี่ย
โอ้หนูชอบเล่นมุกแต่ว่าถ้าเกิดเล่นมุกเนี่ยมันก็ต้องมีแบบมีตีหัวใช่ป่ะคะ
เอาตลกสมัยก่อนคาเฟ่
สบายเลยเออเขาก็ตีหัวกันป้องปะ
อันนี้ตีไม่เป็นนะจ๊ะตียังไงคะ
เดี๋ยวหนูลองลองลองกับ
อ่ะลองลองกับ
อ่าก่อนก็ได้ลองกับพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อันนี้มันเป็นโลหะ
ครับ
เกิดโลหะมากระทบหัวนี่อาจจะมีโลหิต
อืม
เพราะฉะนั้นตีอย่างนี้ลูกเออ
เจ้าสำนวนด้วย
อ๋อทำแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
แบน
ผมจะตีนะตลกเขาจะตีอย่างนี้
ๆจ้ะ
อ่าแล้วก็กดลงมาถ้าเขาทำผมทรงเอ็นวิทเงี้ยอย่าไปตีเขา อย่าไปตีลงมาอย่างงี้ช้อนขึ้นไป
ดู
เขาเรียกว่าตีตีเสยหล่อ
ตีเสยไป
ใช้แทนมือเสยอย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียด
ใช่ อ่าแต่ถ้ากระทบชิ่งตีแบบกระทบชิ่งอ่า
เออ
โอ้โอ้
นี่ความฮาจะมาฮาตัวนี้
ใช่ได้สองทีเลย
ไอ้ตัวสุดท้าย โอเคโอเคได้หมดได้หมด
โอ้แต่อันนี้ไม่ใช้หรอกใช้อันนี้ดีกว่าง่าย
เอาไม่ใช้อันนี้
อ๋อชอบ
ไม่ใช้
แล้วให้กูสาธิตทำไม
อยากดูเฉยๆ
อ๋ออ่ะไปเล่นกับเขา
เข้าฟิวเจอร์พาร์คเลย
ถามเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ได้
นักร้องอะไรเก่งคณิต
นักร้องเก่งคณิตไม้พิรมพร
ไม่ใช่
พรศักดิ์ส่องแสง
ไม่ใช่
สิริพรอำไพพงษ์
ไม่ใช่
แล้วนักร้องคนไหนเก่งคณิต
มนแคนเก่งคูณ
อุ้ย เก่งคุณ
ไอ้นั่นเขามนแคนแก่นคูณ
เขาเก่งคณิตด้วยเก่ง
ก็ขาดปัญหาไง
โอ
เออ้ นักร้องอะไรชอบเรียนคณิต
ชอบเรียนคณิตเหรอเจเจตลิน
อืม ไม่ใช่
ตูนบอดี้สแลมเจ๋งบิ๊กแอด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วใครชอบเรียนคณิต
ไทยทศคณิต
บ้าบ้า
ไททศมิตร
โอ้ไอ้นั่นมันไทยทศมิตร
เออ
อ่ะอีกข้อหนึ่งแล้วกันอันนี้ง่ายมากๆเลย
เออ ง่ายๆนะ
รถอะไรหมาร้อง
โอ้โถเขาเล่นกันเต็มเฟซไอ้รถเอ๋งเอ๋งเอ๋ง
เฮ้ยไม่ใช่รถขับหมา
แล้วบอกเล่นเต็มเฟซไอเวน
ใส่ดูคนละเพจ
เออ
เออ
รถอะไรไก่ร้อง
รถกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยรถเหยียบไก่
โอ้โหให้แรงซุ่มซ่าม
แล้วรถอะไรคนร้อง
รถเหยียบคนรถเหยียบหมารถเหยียบไก่
ไม่ใช่รถหายรถหาย
โอ้แล้วแม่งเพิ่งดาวมางวดแรกด้วย
เออ
เก่งเก่ง
มาผมเล่นบ้าง
เออไม่เอาเลิกแล้วพอ
อ่ะ
เฮ้ย
ให้เขาทายหน่อยก็ไม่ได้เอามันจะติดพันมาทายพี่ต่อ
เออว่าจะทาย อ้าวได้เลย
เล่นให้เด็กมันดู
เสาอะไรถอนยาก
เสาหิน
เสาอาทิตย์ธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร
เอ้ยกลัวคนทิ้งขยะ
กลัวแม่มดแย่งไม้กวาดไปขี่ เรือกลัวอะไร
เรือกลัวจม
เรือกลัวผู้หญิงเพราะผู้หญิงยิงเรือ
อุ้ย
มีหมาอยู่ตัวหนึ่งปวดท้องขี้เดินขึ้นมาบนสะพานหันซ้ายหันขวาหมาจะขี้ทางไหน
โอ้ยขี้ทางซ้าย
ขี้ทางตูด ทำไมหมาถึงกระดิกหาง
กระดิกมันเป็นสัญชาตญาณของหมา
เพราะหางกระดิกหมาไม่ได้ ทำไมหมาถึงเห่า
เอาก็มันเจอขโมย
ไม่รู้มันไม่เคยบอกกู
รู้เรื่องหมาดีใช่ไหม
รู้ดีเลย
เสียงอะไร
เสียงหมา
เสียงกู
เสียงพี่
เฮ้ยเสียงหมา
โอ้โหหลอกกูไม่ได้หรอกเสียงพี่กับเสียงหมา
กูจะถามว่าตัวผู้หรือตัวเมียไอ้ไอ้ไอ้เวน แม่งเล่นกูจะเสียหมาเลยเวนไปนู่นไปเจอกินตัวกีตาร์
เออ ทีหลังจะมาทายเรื่องหมาไม่เอาปวดหัว
เออ
จริงๆอะเนี่ยนั่งมาตั้งนานแล้วมีลูกค้าบ้างปะไม่เห็นมีคนเลยมีแต่หมาเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วพี่
โอ้
เอา เห็นไหมพูดถึงลูกค้าลูกค้าก็มาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านเปิดมานานยังครับ
ฮะ
ร้านเปิดมานานยัง
เปิดมาเกือบชั่วโมงละ แล้วน้องต้องการอะไร
อ่า อยากรู้ว่าร้านพี่มีพนักงานทั้งหมดกี่คนนะครับ
ร้านนี้มาทั้งบ้านจ้ะ
อ้าวมาทั้งบ้าน ทำไมมีแค่คนเดียวอ่ะ
อ่ะก็ทั้งบ้านนี้แค่หนูแค่หนู
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะไร นี่กินหมาล่าเยอะไปปะเนี่ย
พี่
ลิ้นเริ่มแข็งไปหมด
มันเผ็ดไงลิ้นมันชา
ทั้งบ้านมีอยู่คนเดียว
ใช่
อ๋อ
เออไอ้นี่ก็ถามพวดพลาด
เอาแบบนี้เลยแล้วกันนะพี่
เอาไงเอาไง
ผมเนี่ย ทำทัวร์อยู่ผมเนี่ยสามารถเอาลูกทัวร์เนี่ย มาร้านพี่ทัวร์มาปุ๊บเนี่ยเจียวจ้าวโวยวายกันรับรองว่าร้านพี่ขายดีเอาไหม
แต่ถ้ามีแบบทำทัวร์กับเขานี่ก็น่าจะโอเคนะ
โหพี่ ไม่พอเนี่ยไม่พอเนี่ย
ไม่พอขายใช่ไหม เฮ้ยคุณคุณอย่าทำอย่างนี้นะ คือพวกผมตื่นเต้นนะ จะได้ไปเอาของมาเพิ่ม มึงเงียบซะน่าใจหาย
ผมทำทัวร์ผมมาคิดแต่เรื่องธุรกิจไง
เออ เท่าไหร่เท่าไหร่
ผมขอคนละห้าพันแต่ขอก่อนได้ไหมล่ะ
พอไหม
ก็พอนะห้าพันพอ
ไม่ตังกูพอให้มึงไหม เฮ้ยน้องอย่าสะดุ้งที่ไม่ใช่ตลก
เขากำลัง
พูดเล่น
ห้าพันเหรอ
ห้าพันลงมาก่อนพี่
ได้ได้ได้แต่ว่า
ได้อ่ะของพี่เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะของพี่ห้าพันให้ไปเลย
พี่ห้าพันก่อน ห้าพันนะ
หนูแต่ว่าหนู ไม่ได้เอาตังค์มายืมสักห้าพันได้ไหมจ๊ะ
พี่
โอ้ตลกปะเนี่ย
เฮ้ย
เปิดร้านหมาล่าของก็แพงอยู่แล้วเนี่ยจะไม่พกตังค์ได้ไง
ก็ยังขายไม่ได้ด้วยก็ไม่ได้เอา
นี่มันต้องมีบ้างแหละไหนยืนให้คนดิ
โอ้
เอ๊ะ
พี่
ฮะ
คนละร้านดูทะลึ่งไม่ดี ขออีกห้าพัน
อันนี้ ของเปาวลีนะ
อ่าห้าพันจ้ะ
อ่ะห้าพันกับของผมอีกห้าพันเป็นหมื่นหนึ่ง
รวมกัน ตัดจบนะ
โอเคไปตามลูกทัวร์มา
ได้เลยพี่
เฮ้ยจัดของแล้ว
เฮ้ย
ไอ้จ๊ะจัดจัดของน้ำเลยแก้วมาเพิ่มพาพาพาแก้วมาเพิ่ม
พาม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 
พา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 
大起湖墙，到起天，
ตาตาตา ตาตา
地上虎
ตาตา
眼中间，
ตา
外说
ตา
把王桥
ตาตา
把再去见。
ตา บอกข้างข้างนอกอะถ้ายังเหลือเอาเข้ามาเลยนะ
ใช่ใช่
วอทีโด
เปิดสาร
พี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่
อะไร
เฮ้ยไออยู่บนรถบัสอีกใช่ไหม
มีแค่นี้
ฮะ
มีแค่นี้
หนึ่งสองสาม
เออ
สามคน
สามคน
เอาแล้วมึงบอกมาเจียวจงเจียวจ้าวอ่ะ
อ่ะนี่หยุดพูดไหมล่ะเจียวจ้าวอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่มีหยุดพูดเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยมึงพูดดิ
พาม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  เฮ้ยนี่จีนจีนจีนที่แบบมาจากจีนเลยนะ
จีนหมดเลยจีนหมดเลย โอ้โหมาจากหนักเลย
แต่มันน้อยคนไปนะพี่จะขายของไม่คุ้มมาเดีย
โถพี่เขารวยเขาสามารถเหมาพี่ได้หมดอ่ะ
เปล่าเข้าไปคุยดิ
อ่ะหนูโอ้ไม่ได้เลย
เออเปาไปดิ
ไปถามกันดิอยากกินอะไรบ้าง
มาล่ะช่องเฉยๆว่าไงอ่ะ
เออ
อ๋อจริงไปเลยค่ะ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยที่สองฝาเจ๊
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊มาละมาละสองใหม่อ่ะ
还我爸爸啦，
เออมาละ
别个出啊嘛！啊！
ว้าวมาละ
我头我妈啦，我有就没就没就这个呀，我
ว้าวว้าว
眼就流山，我
เดี๋ยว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 เบาเบาเออเออเขาเขาว่าไงเหรอ
ไม่รู้
จ๋อจ๋อจ๋อ
จอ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 
จ๋อ
จอจอ
จ๋อ
จอ
จ๋อจ๋อ โดโดจ๋อนะ
จอ
ไม่ใช่ลิงจ๋อ
找找找啊！
จ๋อจ๋อจ๋อโอเคโอเค
找找有有。
เขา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 มานี่ต้องการอะไรนะ
อ่าสายมูเขาเนี่ยทำธุรกิจหลากหลายพวกออนไลน์ต่างๆแล้วก็มีเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ทำแบบอยากจะมาเจออาจารย์เนี่ยบางทีเนี่ยอยากมาเสริมดวง หน้าหน้าทอง
ไม่เอาแจกของดี
อ๋อใช่อะไรเหรอเชียร์
ปอชาขี้อ่ะ
อ่ะ
ปอชาขี้
ปอชา
ปอชาขี้กูปวดท้องขี้อ่ะ
อยู่ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ห้องน้ำ
toilet toilet ข้างหลังข้างหลังอาจารย์ยังอยู่ปะ
ฮัลโหลครับอาจารย์วันนี้อาจารย์รับทำพิธีไหมครับ
เออรับมาสุดท้ายแล้วนะ
โอ้งั้นอาจารย์มาที่ร้านหน่อยได้ไหมครับสัญญาเลยครับรอบนี้ไม่มีถ่ายคลิปไม่มีอะไรแน่นอนครับเป็น private group ครับ
มีอะไรให้ทำอ่ะ
ก็มีทัวร์จีนมาขอให้อาจารย์ลงนะให้ครับเขามาจากประเทศจีนครับ
อย่าถ่ายคลิปนะเดี๋ยวทัวร์ลงอาจารย์อีก
โอ้ไม่ไม่ไม่ถ่ายแน่นอนครับ
มาแล้วยังอาจารย์
นี่ไงอาจารย์มาแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อนนะ อาจารย์เป่า พวกเรามาทำธุรกิจกันด้วยนะฮะเหมือนเดิมครับ แล้วนี่น้องเปามาเปิดร้านใหม่ฮะอาจารย์ ครับเปา
เสียดายมีผัวแล้วเนาะ
น้องกัดฮะน้องกัด
ครับอาจารย์จ๋า
โอ้ย ขอให้พรอาจารย์ให้พร
เชิญเลยครับ
ไปเลยเหรอ
พูดเหี้ยอะไรมึง
อาจารย์เขาฟังจีนไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นั่งเหลี่ยมด้วย
ใจหายแวบเลยเนี่ย
เส้น
จีนจีนหน้าเหลือ
จีนหน้าเหลือ
จีนใจหาย
ก็อยู่ข้างหลัง
จีนตกใจ
เขาต้องการของดีใช่ไหม เก๋เก๋เจต้าวันจะป้าจากกระปูที่จูปากกะตี้ปากกะตี้ที่ปากกะทาที่จูที่ขาปาปาตีโกที่จูปาที่ทา
ไม่ขอหา ฮะ ว่าไม่ขอหา
อะไร
ว่าไม่คุ้มหาหรอก อ่ะคนต่อไปเลยมา
มามา
อ่ะหนูเหรอ โอเคเชิญเชิญเชิญ
เขาต้องการทำอะไร
เอ่อคนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเจิมเจิมกระเป๋าขายกระเป๋าตังค์มงคล
โอ้
ที่จีน
กะจี้จีกะตาปากาตากับปากาจี้จีจ้าปากกะปูจากะตุกะตุกะตาจีเกจีตาจีปาจีปาจีตา
อ๋อเจอ
ต่อไป
จานจาน
ไหลมาเทมา
กระดัง
เอามามีอีกใบ
มีใบ เออ
เป่าเยอะๆเลย
โอเค
ของดีเลยอ่ะ
รวยแน่
โอ้ยังไม่หมดจาน ใบที่สามใบที่สาม แสดงว่าเพื่อนฝากมา
ใช่มาทีเดียวให้
ขอบคุณมากครับ คนต่อไป
เครื่องสำอางครับขายแป้งครับ
แป้งเหรอ
แป้งครับ
อ่ะเชิญนะนะ เลือกรองพื้น
แป้งที่สวดมาหลายวันนะฮะ
เอารับนี่รับแป้งรับแป้งมงคล
เออไม่ได้เดี๋ยวกลับประเทศไปฟาวเลย
นั่งนั่งนั่ง
ผมฟังไทยได้เลย
โอติกามาจิกามาจิเกอาฮาทาตากเทปากเทโอติกาโกมาจิ
ตั้งใจเลยตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ลงมือเลย
นะ
ลงมือเลยลงมือเลย
เดี๋ยวอย่าอย่ารู้อย่ารู้
เป๊ะเป๊ะ
ฮะ
เรียกว่าเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยร้อนเลยเคยเล่นแล้วร้อนหลัง
อาจารย์เลยคุณเอา อาจารย์อาจารย์อาจารย์อย่าไปเจอเรื่องทำงี้เขา
โอเคโอเค
เดี๋ยวลูกทัวร์นะ
ครบทุกคนแล้วนะ
ของคุณใช่ไหมอ่ะเชิญเชิญอ่าผมจะบอกเลยเดี๋ยวคุณยังไงก็แล้วแต่นะคนละห้าพันห้าพันห้าพันเพราะอาจารย์ก็เดินทางมาไกลด้วยนะครับถ้ายังไงก็แล้วแต่
ทุกคนโอเคแล้วใช่ไหมถือว่าวันนี้มาเจอมาอะไรกันเรียบร้อยแล้วถูกไหม
จะบอกว่า
ว่า
คราวหน้าเนี่ย มา
อาจารย์ เหี้ยแสบตัว
เขาไม่ได้ทำ
เอาแล้วเห็นเปิด
กูจะจ่ายตังค์ไอ้เหี้ย
เขาจะเขาจะเก็บมาจ่ายอาจารย์
แม่ที่เล่นจอให้สักขนาดนั้นอาจารย์ก็คงนึกว่าอยากได้ของดีสิคะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 